เห็ดผึ้งไข่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
พุ่นพุ่น
กลางเปลี่ยนแง่กับโพดเนาะ
เนาะ แน่ไม่
โอ้นกยุงกำลังงามเลยเด้อครับ
กำลังงุ่มๆเนาะ
แม่นสีงามนกยุง
ดอกงามคักเนาะ ดอกอวบๆขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง
FC ทางเหนือมันทักมาเนาะบ้าน
น้อง งามเลยจ้ะ
ใส่ปีกก็มี ขาวดอกที่สองของเฮาเด้อพี่น้อง ในรอบนี้ <laughs> ที่ขึ้นเหนือ ดอกงามอยู่เลยพี่น้อง เมื่อกี้เก็บไอ้เห็ดปวกจิกวันนี้มาเก็บเห็ดปวกตา
เดียวพอปนเลยค่ะ
แนวกินแลงแล้วเฮา <laughs> ดีใจเลยครับ มื้อนี้ก็สิได้แกงแล้วเด้อพี่น้องเนาะ
ผึ้งเด้อ ใหญ่
ครับ
เขาบ่แม่นดอยกอแดง
ดอยกอแดงนั่น
ดอย
งามเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจอกันกับเฮาสองคนนะครับ เมื่อวานก็เดินทางมาจากอีสานนะพี่น้อง
จ้า
มาถึงพะเยาโดยสวัสดิภาพนะครับ <laughs> คำว่าสวัสดิภาพคือจะบ่ได้มายืนอยู่นี่นะพี่น้อง <laughs> นี่ก็ขึ้นดอยนะครับ มื้อวานนี่มื้อคืนมาฮอดนี่ฝนรินตลอดเนาะ สาวกิมเนาะ
จ้า
มันแจ้งเลยเนาะ ฝนรินตลอดเลยครับ มื้อวานมาก็มาเจอฝนอยู่ช่วงระหว่างจังหวัดแพร่กับลำปางครับ ติดเขตกันพอดีเลย ช่วงขึ้นเขาพอดี ก็ฝนตกแฮงเติบครับเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อคืนก็ตกเบิดคืน
แม่น เมื่อคืนก็ตกเบิดคืน ออกจากบ้านมาตี 4 เด้อครับ มาฮอดพี้ 6 โมงแลงพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องคิดเบิ่งเด้อว่าขี่รถไวส่ำใดก็มาเรื่อยๆนะครับ บ่เร่งบ่รีบเลย มารอบนี้ครับ มาแบบเรื่อยๆเอา มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเนาะครับผม แดดบ่มีเลยครับ
บ่แน่อาจสิฝนเด้อค่ะ
แต่ก็บ่แน่อาจจะฝน
เพราะว่าพายุเข้าเนาะ
แม่นครับผม มื้อนี้ก็มากับสาวนิดเด้อครับ สาวนิดกับบ่าวโลกอะ
จ้า
แยกย้ายกันหาอยู่นำดอยล่ะพี่น้อง
มานำกันเลยค่ะพี่น้องแต่เช้านี้เพิ่นเข้าไปแล้วค่ะ
แม่นครับ
เข้าไป
แม่นครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะครับ จ้า กลับมาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ รู้สึกว่าเห็ดกะสิจั่งใดสาวกิม
ก็ลุ้นนำกันเลยค่ะพี่น้องว่าสิได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะจ้ะ
ลุ้นเนาะ แม่นครับผม ไปพี่น้องไปลุ้นกันเลยครับ เจอแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งหยังสาวกิม
เผิ้งข้าวเจ้า อันนั้น
ข้าวเจ้า
โอ้ย ขาแม่
ขาใหญ่เนาะ ขาใหญ่ๆเลย พี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง จ้ะ
เดี๋ยวเปิดตัวนี้พี่น้องมึงก่อนค่ะ
เจ้าด้วยครับภาษาอื่นเขา
เห็ดผึ้งข้าวเจ้าขาสั่นๆตั้นๆจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
มาเห็ดผึ้งพี่น้อง
สี่ดอก
งามคักงามเลย ก่อนค่ะ กำลังบานได้นี่ จ้ะ กระตาพี่น้อง
ประเดิมต้นคลิปเนาะครับผม
ต้นคลิป
พี่น้องลุยกันต่อนะครับ วันนี้ดอยบ่ค่อยสูงเด้อครับผม เผิ้งเหลืองเด้อครับ
ผึ้งขาขนจ้า
ผึ้งขาขนบอกเนี่ยว่าแต่ผึ้งเหลืองเห็ดเหลืองเด้เนาะ
ผึ้งขาขนจ้ะบ้านเฮาเอิ้นผึ้งขาขนเพิ่นนะเห็ดผึ้งเหลืองขาขน
แม่นครับมีน้ำกระไร
น้ำภูเขา
น้ำภูเขาเด้อพี่น้องแบบอิ่มน้ำแห้งเด้อครับดอยนี่ น้ำไหลแช่ๆๆเลย ดินมันชื้นหลายเห็ดเขาก็สิบ่ออกเด้อครับ ต้องให้เขาแห้งกว่านี้จักหน่อยถึกแดดก่อน เห็ดปวกพี่น้อง
ปวกจิกเขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกจิกค่ะ หมู่บ่ใหญ่เนาะ แค่นี้เอง
เสียงลมพี่น้อง
ดินก็โลมแห้ง
ซ้ำลม
ซ้ำหนา
ลมหนาวเลยเนาะ
ขาเขาซ้ำ
บรรยากาศคือยามสิเข้าหน้าหนาวเลยพี่น้อง ลมพัดเก็บเห็ดปวกลมพัดนี่บรรยากาศเดียวกันเลยกับหน้าหนาวเนาะ
ดัดเลยเนาะ ขาเขาสุดเลยจ้ะ
เป็นสวัสดีแล้วพี่น้องเห็ดปวกปวกตาบไงพี่น้อง เมื่อกี้เก็บไอ้เห็ดปวก จิกวันนี้มาเก็บเห็ดปวกตาบ
บื้อ
ดอกไงเลย
ดอกเดียวพอปนเลยค่ะ
ได้แนวกินแรงแล้ว ดอกใหญ่ๆเลยครับ เห็ดละโงกพี่น้องละโงกขาวด้วยครับ
เฮ้ยมาขอให้ละโงกข้างทางเลยจ้ะ เนาะข้างทางเนาะเห็นเนาะ
ขาว ออกมาได้ก็เอาเบิดละ <laughs> บ่ได้ตีว่าสิออกข้างทางเด้อนะพี่น้อง ดอกขาวดอกงามๆเลยเด้อครับ
เหลืองเหลืองขาขนจ้าพี่น้อง ดอกนึง มันเอาดอกดอกตัวนี้ เอาได้อยู่จ้ะ ดอกนึง
ช่วงนี้เห็ดออกบ่หลายเนาะ พอดินเขายังเปียกๆอยู่เด้อครับผม
ดินเปียกแห้งค่ะ
ขาคนด้วยครับ ผึ้งสาดด้วยครับดอกบานนะครับผม
กำลังบาน
ช่วงนี้ก็เหลือกบ่ทันใดเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ่งดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้เอาได้บ่เนาะโอ้ยบ่ได้ดอกค่ะ
ดอกหนึ่งโอ้ยบ่ได้ดอกเปื่อย
บ่ได้
เฒ่าแล้ว
เสียแล้วเนาะ
เฒ่าชราแล้ว เผิ่งเข่าเด้อครับแม่นบ่เผิ่งเข่าเนาะ
อันนี้เพิ่งเขา หัวหยองเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้อง ดอกเดียว เพิ่งไข่กำลังออกเนาะเนาะ
เผิ่งไข่เด้อครับ น่าจักหน่อยเห็ดน่าจะเริ่มบอกเนาะ
ลูกเขาเต็มอยู่
เผิ่งไข่ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เด้อพี่น้อง
ได้ลูกเขานี่เพิ่น
ดอกลายครับเอาไว้หั่นแหละ ดอกหน่อยกำลังขึ้นเนาะ
เป็นข้าวเจ้า
ตัวนี้เผิ่งนกยุงเด้อครับผม เห็ดเผิ่งไข่เหล่านี้ ดอกใหญ่นะ สองดอกเลยครับ
สองดอกเลยค่ะ ดอกงามค่ะเนาะ ดอกอวบๆขาวๆเลยจ้ะพี่น้อง
FC ทางเหนือมันทักมาเนาะครับบ้านเพิ่นมีเนาะแต่บ่กล้าเก็บเอา เพิ่นว่าย้านกินบ่ได้แม่นบ่ <laughs> กินได้เด้อครับผม แต่ว่าไอ้ตัวใดที่เขาเป็นล่าน่ะบ่ต้องเก็บเอาเด้อครับเพราะว่าเขาสิขมเนาะ
แซ่บจ้ะ จ้า
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่ ละโงกขาวดอกบักใหญ่นึง นี่ในกอหญ้านี่
โอ้
<laughs> คือดอก
จ้า
อยู่ในกอหญ้าเลยได้บ่มีคนเห็นเนาะ เขาแหวกหญ้า
เขาลบเด้
แหวกหญ้าออก
ลบเด้พี่น้องสองตัว
แม่นบ่
เออ
เนี่ยเห็นโอ้สองเนี่ยเห็นดอกเดียว
สองสอง
อ๋อมีสองมีสองพี่น้องสองถ้ารุ่นได้อพี่น้อง ว่าดอกสีใหญ่ส่ำใด เปิดเปิดเปิด ระวังแตนเด้อ แตนบ่ฮู้จักไผเด้อแตน อื้อดอกงามๆเลยพี่น้อง
ปูนดอกหนึ่ง
สองดอก
ที่มันแม่แทะ
พี่ดอกนึงพี่น้อง
เก็บดอกหนึ่งก่อนเนาะ
ขาวดอกที่สองของเฮาเด้อพี่น้อง ในรอบนี้ <laughs> ที่ขึ้นเหนือ ดอกงามอยู่เลยเนาะ
งามค่ะ
นี่
ปูนดอกหนึ่งค่ะ
พี่ดอกนึงพี่น้อง
กระตากัน
ถ้าไว้ เขาอยู่ในพุ่มหญ้า อยู่ปากย่างเหลือกเลยบ่มีคนเห็นเนาะ
มาใหม่กัน
กำลังถืกแทะ ถืกแมงแทะเนาะ
เขาหลบคนเนาะคนบ่เห็นค่ะอยู่ในกอหญ้าพี่น้อง
หลบคนเลย เฮ็ดหยังเพิ่งนกยุง
คนดอกหนึ่ง
โอ้เพิ่งนกยุงพี่น้อง ใส่
มีสามดอกค่ะพี่น้อง
สามดอกดอกงามเนาะ
ออกห่างๆกันเนาะ
ช่วงนี้เห็ดกอแดงนี่บ่ทันมีเด้อครับ
เบิ่งเขาบ่แม่นดอยกอแดงเด้อเดี๋ยวนี้
นี่มันดอยกอแดงนั่นแหละ
จ้ะ มีดอยเห็ดผึ้ง
ดอกงามเลย
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เนาะ
โอ้ดอกหนึ่งโอ้
พอ ที่แบบนี้พอเนาะบัดละดอกสองดอกสามดอก
ขานี่
เบิดละที อู้นั่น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 ละโงกเหลืองละโงกเหลือง
ไหน
โงกเหลือง <laughs> สามดอกนี่ เช็ดกลุ่มพี่น้อง อู้ละโงกเหลือง
โอ้ ตีกันหน่อยจ้ะ
มื้อนี้ก็สิได้แกงแล้วเด้อพี่น้องเนาะ
จ้ะ โอ้ ขึมเด้อมื้อนี้พี่น้อง อุ้ยหลุดละ
หลุดเอาสักนั้นละ
ดอกก็หลุด เปียกน้ำน้ำเลยจ้ะ
ถือฝนเฮ็ดถือฝนเขาสิแบบนี้แหละพี่น้อง
ถือฝนก็จะเปื่อย
ความสวยงามก็สิบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ต้นไม้เขาสิเป็นแบบต้นนี้หน่อยหลายเด้อครับ สิบ่คือ
โอ้โหเนาะ
แม่นสิเป็นหกๆสิบ่คือดอยที่เคยไปครับดอยที่เคยไปนะสิออกเป็นแปลน อากาศดีครับพี่น้องมัน ร่มรื่น บรรยากาศเป็นตอนนอนเว้นหลายกว่ามาหาเห็ดเลยเนาะ แต่ก็ย่างบ่เมื่อยเด้อครับแบบนี้อากาศย่างบ่เมื่อย
อันไหน ฮะ โอ้เนา
เนี่ยเห็นตะไคร้เลยเนาะดอกนี้เนาะ เพิ่งละงุ่งเพิ่งละโงกเลย ละโงกบาน
เอองามเถอะ
งามจัง อยู่กลางเปลี่ยนแห้งกับโพดเนาะ
เนาะแป้นแน่เป็นแต่ไกลเลย
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเนี่ย
งามใหญ่เลย
ละโงกบาน ละโงกเหลือง
อุ้ย
ต้องเอาดอก
ถือฝน
เพิ่งพี่น้องดอกใหญ่ๆเลย
เจ้า
อุ้ยดอกเห็ด
อุ้ย โอ้ยแม่
<laughs> เอาบ่ได้แต่ว่าเนาะ
เน่าหมดแล้วจ้ะนี่ก็เน่าพี่น้องคนเด้นี่นี่
เน่าครับ อู้ได้ดอก
อุ้ย
เป็นฝูง
หลายดอกตัว
โอ้โห
หลายดอกอยู่หลายดอกอยู่น้องเอ้ย งามเลยจ้ะ
เก็บเลย ใส่ปีกันอยู่เลย พี่ดีพี่เห็นบ่ นี่แม่แม่นบ่เนี่ยเออโอ้ยบ่แม่น พี่ดี
เป็นข้าวเจ้าเด้อจ้ะพี่น้อง มีข้าวสันๆเนาะแมงแทะเห็นไหม
โอเคแสดงว่าเสียบ
ถึงน้ำเปื่อย
โอ้นกยุงกำลังงามเลยเด้อครับ
กำลังงุ่มๆเนาะ
นี่สีงามนกยุง ดอกนี้คือไงแท้
โอ้ยบ่ได้
เฒ่าแล้ว
คันเฮ็ดเขาถึกน้ำเขาสิเสียไว้ค่ะ
เสียไว้เด้อครับเห็ดถือน้ำฝน
จะเปื่อยไว้
เหลืองดอกใหญ่แห้งเลยพี่น้อง
ดอกหน่อยดอกนิดก็
สองดอกคำหนึ่งด้วยครับ ขาวลงขาว
บ่เห็นข่อยเห็นเป็นหมูจ้ะพี่น้อง
เห็นเป็นดอกเป็นดอก
เนาะ มันละดอกสองดอกจ้ะ
โอกาสเจอเป็นหมูยากอยู่พี่น้อง
แม่นเอาออกหลดเนาะถุงเท้าเขาเปื่อย เพิ่งเหลือง เออเขาสีทองขาวเหลืองหุ้ยอยู่ถนน
สีเขา
ถึงแดด
ถึงแดดล้นเนาะ แล้วงูกระดอกใหญ่โพดเนาะ
ดอกใหญ่คัก เออ บ่เอามันมาตีนี่นี่น้อยนี่มึงเนี่ย
เอาไปรวดเด็กเก็บเหรอ
ไปไปหาไปเอาไปพุ่นอีก
ไข่อันนี้ไข่ละโงกเหลืองเด้เนาะ แม่นบ่ เพิ่นพอพี่น้องเป็นสายเลยครับ มีเจ้านี่ขาหมูได้เลยเนาะ
<laughs> สุยาง <laughs> ขาหอดคนพุ่น
ขาหอดคน เออมันเฮ็ดกำลังอันนี้ไหม
กำลังสิออกเฮ็ดหยังนี่
มันก็น้อยโพดนี่เอาแต่สองไข่ก็พอแล้ว งูเหลืองเด้อพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ยได้แกงจ่อยเนาะ ยุงเด้อพี่น้อง เป็นไข่เด้อครับ
ดอกสำนีกำลังแสบพี่น้อง
เป็นไข่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
ผึ้งนกยูงจ้ะ ดอกหน่อยดีเนาะ
ขาวกำลังบาน
กำลังบาน
ยาย เตือนยายว่านางงิกนางงอ
หาให้เก่ง
แกกอยู่
มื้อแรก
มื้อแรกได้สมีเข้าไปเนาะ อุ่นเครื่องพี่น้อง ถือว่าเป็นนัดอุ่นเครื่องได้อครับผม มัดอุ่นเครื่องกับไอ้อีสานพาลุย
มื้อแรกก็สิ
เออครับ
สองสามหมื่น
ก็ชนะอยู่ดอก 3-1 นัดอุ่นเครื่อง ไปเดี๋ยวกลับบ้านเด้อพี่น้อง ฝนมันตกเนาะ ฝนมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พี่ไปขึ้นดอยต่ออยู่บ่
บ่ <laughs> อ่ะ กลับบ้านเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พาไปใส่เบ็ดได้บัดนี้
ใส่เบ็ดเนาะ
ครับ
ไป